มีสิครับ เราต้องทำงานกับทุกสายการบินนะครับ
หมดเนี่ยเลย บ้าซิมอนเอ้ย แล้วมีคนที่โอนย้ายประเทศบ้างไหม
มีครับนี่ไงล่ะครับ ผม mark คนจากรัสเซียเยอรมันและก็ตะวันออกกลางไว้ให้นะครับ
อะไรกันเนี่ยฮะ เราหาใครกันอยู่ เราได้ยินเสียงสำเนียงคนอเมริกัน
อัลเฟรดสไตน์เหรอ บอกเขาว่าฉันเปลี่ยนเบอร์โทรมานะ หุบปาก แล้วฟังฉันพูดให้จบก่อน
ใช่แน่สำเนียงอเมริกัน
มีคนรู้จักเขาต้องเยอะแยะนะครับ
นั่นไม่สำคัญหรอก
และยังรู้เบอร์มือถืออีกด้วยนะ
ฉันมาคิดดูแล้วนะ มันอาจจะได้เบอร์จากลูกสาวของสไตน์นะ ซิมอนฉันต้องการให้หาว่าพวกมันยังอยู่ในไมอามี่หรือเปล่า และมีคนเดียวที่ฉัน mark ไว้ใน list เปิดทีวีหน่อยสิ
ผมอยากพูดกับคนที่อยู่กับวีวีนะ ผมยินดีจะทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการ ผมจะ โอน 65% ของที่คุณต้องการตอนพรุ่งนี้เช้า ส่วนที่เหลือผมจะโอนให้ตอนบ่าย ผม ขอร้องแค่
ที่รักคุณจะไปแบบนี้เหรอ
หมายความว่ายังไง
ก็ดูแต่งตัวเขาสิ คุณแต่งตัวได้น่าสมเพชมากเลย ใครจะไปเชื่อว่าคุณมีเงินค่าไถ่ล่ะ
นี่วิเวียน ทำไมไม่รู้จักคิดซะบ้าง คุณมันโง่ เวลาอย่างเงี้ยยังห่วงเรื่องแต่งตัวอีก คุณคิดได้แค่นี้เหรอฮะ ไม่ต้องห่วงนะ คุณใส่ชุดดำก็ยังสวยอยู่ คุณน่ะจะเป็นคนปิดฝาโลงลูกเอง
อัลเฟรด ฉันจะไม่ลืมเรื่องนี้เลย ฉันจะไม่มีวันให้อภัยกับคุณ ฉันทนเงียบได้เพราะวีวี เพื่อให้ครอบครัวมีความสงบสุข แต่นี่ ฉันจะไม่ให้อภัยคุณ ต่อไปนี้เป็นข้อความจากคุณอัลเฟรดสไตน์ค่ะ
I have made all possible arrangements to satisfy your demands.
ผมยินดีจะทำทุก อย่างตามที่คุณต้องการ
I am transferring 65% of the total amount tomorrow morning.
ผมจะโอน 65% ของ ที่คุณต้องการ ผมจะไปสัมภาษณ์พรุ่งนี้เช้า
The rest will be transferred sometime in the afternoon.
ส่วนที่เหลือผมจะ โอนให้ตอนบ่าย หล่อไหม
I humbly request.
ชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน
เธออย่าหลอกตัวเองเลยนะเธอก็เห็นเขาไม่ได้โกหก ไปล้างหน้าหน่อยไป แล้วเดี๋ยวค่อยหาอะไรกินกัน เรายังมีโดนัทเหลือนะ ที่เป็นแปลงของเธออยากอาบน้ำไหม
ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ
ได้ ถามมาเลยจ้ะ
คุณจะเอาเงินไปทำอะไรตั้งเยอะแยะเงินที่พ่อฉันโอนให้คุณ
เอาไปลงทุน ทำธุรกิจนะ
คุณทำธุรกิจคุณเปิดบริษัทอย่างนั้น หวังว่าคงไม่ใช่บริษัทรับลักพาตัวเลยนะ
ก็ใช่ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ ฉันเป็นนักลักพาตัวมือหนึ่ง
คุณเคยติดคุกบ้างไหม
ไม่เคย
ฉันก็ว่างั้น คุณอาจจะคิดว่าฉันดีกับคุณคุณก็เลยไม่ยอมฆ่าฉัน แต่ฉันคิดว่าคุณเป็นคนดีคนหนึ่งที่ฉันเคยเจอ เราอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะ
เธอย่อมรู้ดีแล้ว ไม่มีทางหรอก
ใช่จริง ยังไงฉันก็เป็นนักโทษ ของพ่อแม่อยู่ดีนั่นแหละ
นี่เธออย่าพูดแบบนี้สิ เธอมีแฟนหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่จะลบเรื่องพวกนี้ไหม
ฉันยังไม่เคยมีแฟนเลย
มืออาชีพจริงๆเลยทำงานมาตั้งหลายปีฉันยังไม่เคยต้องมาเผชิญหน้ากับเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะ จะชนะได้แค่คนเดียวผู้หญิงคนนั้นต้องทำงานคนเดียวบุกไปลักพาตัววีวีด้วยตัวของเธอเอง แต่เราต้องมาเช็คทุกๆคนที่เข้าประเทศภายใน5 วันนี้ให้ได้นะแล้วหาที่อยู่ของเขาให้ได้เข้าใจปะฮะ เชมอนใช้คอมพิวเตอร์ซะ อย่าทำให้ฉันเครียดอีกสิ แต่ฉันบ้าแน่เลยถ้าจับตัวยายนั่นไม่ได้
คุณมีสามีกับลูกไหม
ไม่ ฉันยังไม่มีลูก แต่ฉันมีแฟนอยู่ ฉันอยากจะเจอกับเขาซะแล้วสิ
งั้นคุณก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้สิคุณมีเงินเยอะแยะพอที่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้นี่ ที่ที่ไม่มีใครรู้จักคุณ
ไม่ ที่จริงฉันก็อยากทำแบบนั้น แต่ต้องหลังจากที่ฉันหาคนที่รักจริงได้
พาฉันไปด้วยสิ
เธอจะบ้าเหรอ ไปกับฉันทำไมอ่ะ ฉันน่ะไม่เหมือนในหนังหรอกนะ ฉันฆ่าคนได้ด้วย
แล้วไงล่ะ
วีวีจ้ะ ชีวิตฉันน่ะไม่ง่ายเหมือนที่เธอคิดหรอก ยังมีคนที่มีอำนาจอยู่ข้างหลังฉันอีก งานของฉันมันสกปรก เมื่อนานมาแล้วนะ ฉันเคยตั้งใจเอาไว้ แต่เหมือนพ่อแม่เธอ ฉันขายตัวเอง ฉันยอมทำทุกๆอย่างเพื่อเงิน
คุณจะให้เวลาพ่อฉันอีกหรือเปล่าเนี่ย คุณจะยกเงินที่เหลือให้พ่อของฉันเหรอ?